ผมก็อยู่กับผมในรายการ อุโต้เกมแซดสองเจ็ดนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น เอส เอฟ นะครับ SF.NET นะครับ ก็ อืมถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เสียงเบาก็ขออภัยกันอีกครั้งนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยฮะ ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย รอครับแป๊บนึง พอดีว่าผมปิดเสียงเกมนะมันดังนะครับ เดี๋ยวไปเปิดนิดนึงก็ได้นะ อืม นิดนึงก็นิดจริงเลยนะครับแค่ SR นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ คิว หนึ่ง นะ นะครับ ก็มีปืนแค่นี้นะครับ เหลือปืนเหลือหนึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวผมก็เก็บตังค์ซื้อนะครับ มีแค่นี้ครับ ชุด ชุดก็มีแค่นี้ครับ อือหือ รอเลยครับ สร้างห้องเลยครับ เอาทีมหรือเดี่ยวดีวะ อืม เอาทีมหรือเดี่ยวดีวะ ทีมหรือเดี่ยวดี เอาหมดซอง อืม เป็นทีมแล้วกันนะครับ ผมขออยู่ทีมน้ำเงิน เชิญเลยครับ มันเอาเราก็เอา มา มันบอกมาเลยก็มา อืม ยิงซ้ำไปหนึ่งที อืม ไม่มองไม่เห็นเลยครับ อืม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มองไม่เห็นเลย ตายเลย เพื่อนจะเข้ามาช่วยทำไม อยากหนึ่งหนึ่งกับแม่งนะ โอ้ย มาสองสองแล้วครับ เราจะแพ้ไหมเนี่ย พอดีว่าผมเล่นกากไปนิดนึงนะ ก็แหลกอยู่นะครับ ก็แหลกจริงอะนะ เกมออนไลน์เนาะ เออขนาด ลาวา ห้าจุดหนึ่ง นะครับเนี่ย เอส ห้าจุดหนึ่ง มา ตั้งสติและเล่นดีๆเลยนะครับ และเหลือหนึ่งนะครับ ยอมตายดีกว่าไหม เออ ตายซะดีอ่ะ ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะ ยิงมั่วเลยกู ตั้งสติ ตั้งสติ ถึงขั้นวาร์ปกันเลยทีเดียว อืม อืม โอ้โห มันก็โหดอยู่ มันก็โหดอยู่แต่สู้ แต่มันสู้เราไม่ได้หรอก ชนะละณ part นี้เพียงมี part นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ อืม หักการเลยนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยล่ะ ให้เพื่อนๆดูด้วยล่ะ เออ บ๊ายบาย